ในวันนี้อิงก็มีเกมเด็ดมาบอกต่อกันอีกแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบเล่นเกมผจญภัย พร้อมปล่อยใจไปกับการเดินทางในโลกของเกมกันแบบเพลินๆแบบนี้ มาดูในคลิปนี้กันจะได้รู้จักเกมสนุกกันมากขึ้น ซึ่งทางอิงก็จัดเต็มมาแนะนำเกมผจญภัยน่าเล่นตะลุยโลกแปลกกันถึง 5 เกมกันแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่ามีเกมไหนที่คุณต้องลุกไปสอยมาเล่นกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เกมแรกกันเลยนะคะ กับซีรีส์เกม My Time ที่หลายคนรู้จักกันจากผู้สร้างเกม My Time at Portia ที่คราวนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีปล่อยเกมอีกภาคอย่างเกมที่มีชื่อว่า My Time at Sandrock ออกมาวางขายให้เล่นกันเสียทีค่ะ ตัวเกมในภาคนี้จะให้ทางผู้เล่นทำการผจญภัยเปิดโลกกับความแฟนตาซี ภายในเมืองแซนด์ร็อก เมืองที่ตั้งอยู่ในยูฟาล่าเดเซิร์ตอันเป็นส่วนหนึ่งของ Alliance of Free City ซึ่งครั้งหนึ่งเมืองแห่งนี้เนี่ยก็เคยเจริญรุ่งเรือง เหล่านักสำรวจทั้งหลายเนี่ยก็ให้ความสนใจเมืองนี้ค่ะ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปโอเอซิสก็เหือดแห้งลงทำให้ผู้คนไม่สามารถใช้ชีวิตภายในเมืองนี้ได้ ต่างพากันย้ายฐานออกไป งานนี้ทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้กอบกู้ที่ต้องมาปรับปรุงเมืองแซนด์ร็อกแห่งนี้ ตั้งแต่การก่อร่างสร้างสถานที่ รวบรวมทรัพยากร ปรับปรุงสิ่งต่างๆ สร้างเครื่องจักรอัปเกรดโรงปฏิบัติงานทำการปรับปรุงสถานผลิตทรัพยากรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อกอบกู้เมืองทะเลทรายแห่งนี้ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งค่ะ อีกทั้งเกมนี้ยังมีดันเจียนสุดท้าทายให้ตะลุยกัน เราจะได้มาปะทะกับมอนสเตอร์ปีศาจเหล่าหุ่นยนต์ หรือว่าจะเป็นพวกโจรร้าย พร้อมแหล่งทรัพยากร และก็ยังมีเหล่าขุมทรัพย์ให้เราได้ค้นหากันค่ะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบที่ดูน่าสนใจ อย่างเช่นระบบการทำฟาร์ม ระบบการทำอาหาร ระบบสภาพอากาศ ระบบเทศกาลวันสำคัญระบบมินิเกมใหม่ๆ ระบบจีบสาว และยังรองรับโหมดออนไลน์ไว้เล่นกับเพื่อนได้อีกด้วยค่ะ คงสมการรอคอยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมผจญภัยในสไตล์นี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาเกมนี้มาเล่นก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้ใน Steam บน PC กันเลยค่ะ เรามาพูดถึงเกมที่ 2 นะคะ จะพาย้อนยุคไปผจญภัยในโลกของซามูไรในธีมขาวดำที่ทำออกมาในสไตล์เกมแอคชั่นผจญภัย และก็ดูมีเอกลักษณ์เอามากๆเลยค่ะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Trek to Yomi นับว่าเป็นเกมอินดี้ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นซามูไรฮิโรกิ พร้อมปกป้องเมืองและผู้คนอันเป็นที่รักด้วยดาบซามูไรของเขา ซึ่งทางฮิโรกิก็ต้องมาทำตามคำสาบานของอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้วในรูปแบบเกม side-scrolling ซึ่งตัวเกมจะนำเสนอเรื่องราวการผจญภัยกับกองกำลังชั่วร้ายไดเมียว ที่ได้ยกพลเข้ามาบุกหมู่บ้านของเขาทำการเข่นฆ่าผู้คนล้างบางหมู่บ้านจนมอดไหม้แต่เหลือเพียงทางฮิโรกิและไฟแค้นของเขาในการตั้งมั่นว่าเขาจะต้องล้างแค้นให้กับสิ่งที่คนชั่วเหล่านั้นได้ทำลงไปนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเกมก็ยังคงดำเนินเรื่องราวได้ดูน่าสนใจ ประกอบเข้ากับเกมโทนขาวดำที่บ่งบอกอิงในถึงความเศร้าหมองของเกมได้เป็นอย่างดี องค์ประกอบภายในเกมนี้ก็ดูมีมิติ เสมือนทางผู้เล่นได้ดูหนังเรื่องหนึ่งตามไปด้วยเลยนะคะ ส่วนการเดินทางของฮิโรกินั้นก็ต้องผ่านอุปสรรคขวากหนามเหล่าศัตรูรอบด้านที่จ้องจะมาทำร้ายเขา และก็เกมนี้จะมีระบบการต่อสู้ที่ดูดุดันกับการฟาดฟันในสไตล์ซามูไร เน้นการเล่าเรื่องราวในสไตล์งานศิลปะขาวดำที่นำเสนอบรรยากาศองค์ประกอบต่างๆ และพื้นหลังโดยรอบในยุคซามูไรได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แถมยังทำภาพกราฟิกออกมาให้ดูสวยงามน่าเล่นไม่น้อย และก็เป็นเกมผจญภัยในต่างแดนสไตล์โทนขาวดำอันดูแปลกแหวกแนวไปจากเกมอื่น ส่วนตัวเกมก็ได้เปิดวางจำหน่ายกันไปแล้ว สามารถไปติดตามจากร้านค้า Steam บน PC กันได้เลยค่ะ และก็ยังมีการเปิดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่นอื่นๆ อย่างเช่น บนเครื่องเล่น PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และก็ยังมีวางจำหน่ายบน Xbox Series S อีกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงเกมผจญภัยแล้วนะคะ ทุกคนคงชอบเกมที่ได้ท่องโลกแฟนตาซีซะส่วนใหญ่เลย แต่ว่าในเกมที่ 3 นี้ทางอิงจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับเกมผจญภัยต่างจักรวาลอันสุดแปลก พร้อมมาปะทะกับสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก อย่างเกมที่มีชื่อว่า Dolmen ตัวเกมนี้ก็ทำออกมาในสไตล์ผจญภัยรูปแบบ Souls ที่ใส่ความไซไฟเข้ามาให้ดูดุดันมากขึ้นค่ะ พร้อมกับการนำเสนอมุมมองเกมแบบบุคคลที่ 3 ผสมเข้ารวมกันกับความน่ากลัวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตามสไตล์ของ HP Lovecraft ซึ่งทางผู้เล่นจะได้มาผจญภัยยังดาวเอเลี่ยนที่มีชื่อว่า Revian Prime อันรายล้อมไปด้วยเหล่าสิ่งมีชีวิตสุดอันตราย พร้อมมาประจันหน้าต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากหน้าหลายตาที่ประดังเข้ามา สร้างความท้าทายในการเดินทางของเรา เพื่อรวบรวมเหล่า Dolmen คริสตัลอันเลอค่าที่สามารถปฏิวัติเส้นทางการสำรวจอวกาศ และเปลี่ยนโลกแห่งนี้ได้นั่นเองค่ะ ในด้านของการออกสำรวจดาวนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างอาวุธ เหล่าชุดสวมใส่ชุดเกราะต่างๆ อันทรงพลังจากการปะทะเหล่าศัตรูในแต่ละระดับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้ต่อสู้ได้เจอกับเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้รับไอเทม และจะได้ท้าทายกับเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญภายในเกมนี้เราต้องเลือกประสานอาวุธและก็พลังในการโจมตีทั้งระยะใกล้และก็ไกล อาวุธในการโจมตีต่างๆ ย่อมใช้พลัง Energy ที่คุณต้องบริหารกันให้ดีเลยค่ะ และเหล่าพลัง Energy เหล่านี้เนี่ยสามารถปลดปล่อยพลังทำลายจุดอ่อนเหล่าศัตรูให้แรงขึ้นได้นั่นเอง ส่วนในโลกของเกม Dolmen นั้นก็มีเหล่าปริศนาเรื่องราวปมความลับต่างๆ ให้ทางผู้เล่นได้เข้าไปค้นหามากมายเลยค่ะ ใครที่ชอบเกมแบบนี้ก็สามารถลองไปหามาเล่นดูกันได้ มีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 และก็ PlayStation 5 ถ้าเกิดว่าใครที่ดูมาจนถึงเกมนี้แล้วเกิดถูกใจที่อิงมาแนะนำเกมเหล่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ดูกันหน่อยนะ ทางอิงก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยโดนใจกันแค่ไหนก่อนที่จะไปพูดถึงเกมที่ 4 กันค่ะ ในเกมที่ 4 นี้เนี่ยอิงก็จะหยิบเอา1เกมผจญภัยที่น่าสนใจ แล้วก็มีระบบ gameplay ที่แปลกแหวกแนวไปจากเกมทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าความน่าสนใจของเกมนี้ก็อยู่ที่การตะลุย dungeon ผสานเข้ากับเกมแนวดนตรีได้อย่างมีสีสันมากขึ้น อย่างเกมที่มีชื่อว่า Soundfall ซึ่งตัวเกมนี้ก็ทำออกมาในเกมแนว Rhythm Based Looter Shooter กับการผจญภัยตาม dungeon โดยอาศัยการล่า loot ให้กับเสียงเพลงของเราภายในเกม และเสียงเพลงภายในเกมนี้จะช่วยบิวให้กับการผจญภัยตะลุย dungeon ของเราให้ดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องราวภายในเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นมารับบทเป็นคนแต่งเพลงที่ถูกดึงเข้ามาภายในโลกแห่งซิมโฟเนีย และในระหว่างที่โลกนี้เกิดความวุ่นวาย ทางผู้เล่นก็ต้องมากอบกู้โลก พร้อมกับการขัดขวางเหล่าศัตรูที่หวังจะมาทำลายโลกใบนี้ค่ะ ในด้านของตัวละครของเราก็จะมีเหล่าทักษะความสามารถทางดนตรีอันแตกต่างกันออกไป แล้วก็มีเหล่าตัวละครให้เลือกเล่นกันถึง 5 ตัวละครด้วยกัน ซึ่งตัวเกมจะนำเสนอในมุมมองด้านบน และก็ยังมีฉากแอคชั่นการต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่ดูเข้าจังหวะกับเพลงมากขึ้น ทำให้ทางผู้เล่นได้อินตามไปกับเสียงเพลงกับการต่อสู้ และก็ทางผู้เล่นก็ยังสามารถเลือกมันกับเหล่าเพลงที่มีให้เลือกกันกว่า 100 เพลงภายในเกมนี้ แถมยังสามารถ import เพลงโปรดของเราเข้าไปยังในเกมนี้ได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะในเกมนี้ยิ่งทางผู้เล่นสามารถสะสม loot ได้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งปลดล็อกไอเทมของตกแต่งอาวุธ และก็ชุดสวมใส่เกียร์ต่างๆ ไว้ใช้ในการผจญภัยได้เพิ่มเติม เราสามารถนำไอเทมเกียร์เหล่านี้มาทำการ mix ผสมรวมกัน ซึ่งทางผู้เล่นก็สามารถ mix ผสมรวมกันได้กว่าพันรูปแบบตามอิสระกันเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาเกมผจญภัยไว้เล่นกันเพลินๆพร้อมกับการตะลุยในโลกแห่งเสียงดนตรีอันดูแปลกแหวกแนวไปจากเกมอื่นแล้วก็เกมนี้ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวค่ะ แถมตัวเกมก็เปิดวางขายกันแล้ว สามารถไปติดตามใน Steam บน PC กันได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นบนเครื่องเล่นคอนโซลก็จะมีการวางจำหน่ายบน PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 นะคะ ในเกมที่ 5 เดี๋ยวอิงจะพาทุกคนไปรู้จักกับเกมผจญภัยในสไตล์เล่นเพลินกันค่ะเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้ออกเดินทางด้วยเรือล่องไปตามทะเลเพื่อค้นหาความลับของโลกใบนี้ที่เกิดขึ้น ภายในเกมที่มีชื่อว่า FAR Change Tides เกมผจญภัยที่เปิดอิสระให้ทางเราสามารถออกแบบเรือออกแบบการเดินทางในสไตล์ของเราได้ ส่วนตัว gameplay ก็ไม่ได้จัดทำออกมาให้เน้นการต่อสู้ ออกเดินทางเพื่อช่วงชิงอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเปิดอิสระให้กับทางผู้เล่น มาเป็นกัปตันนักเดินเรือของเกม ที่เราจะได้สนุกไปกับการเดินทางพร้อมมาไขปมปริศนาจากซากปรักหักพัง อารยธรรมที่หลงเหลือบนผืนน้ำแห่งนี้ในการค้นพบเรื่องราวความลับที่เกิดขึ้นภายในอดีต ยิ่งถ้าเกิดว่าผู้เล่นออกเดินทางมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งค้นพบความท้าทายใหม่ๆเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นด้านสภาพอากาศ ภัยพิบัติทางทะเล เหล่าฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจ แต่ว่าในทุกๆการเดินทางของเรานั้นจะช่วยสร้างประสบการณ์เดินทาง บวกกับการสะสมชิ้นส่วนใหม่ๆ เพื่อทำการปรับแต่งเรือให้ลอยบนน้ำได้ หรือว่าทำเป็นเรือดำน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะซึ่งตัวเกมนี้ก็ได้ใส่ฉากบรรยากาศของเกมที่ดูไม่ตึงเครียดมากนัก เน้นให้ทางผู้เล่นเนี่ยทำการออกผจญภัยไปพบเจอกับบรรยากาศที่น่าค้นหา มุ่งเน้นให้ทางผู้เล่นได้ใช้สมาธิ และสามารถเข้าถึงเกมได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไร ก็สามารถเล่นกันเพลินๆได้ค่ะ ดูแล้วเป็นเกมที่น่าลองไม่เบาเลยนะคะ แล้วก็ในตัวเกมนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยดูน่าค้นหาน่าผจญภัยในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าอารยธรรมทางทะเลอันน่าแปลกตา ควรค่าแก่การหยิบไปเล่นผ่อนคลายไม่น้อยเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะคะ ตัวเกมนี้ก็วางขายบน PC ใน Steam แล้วก็มีบนเครื่องใน PlayStation 4 และ PlayStation 5 สามารถไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับทั้ง 5 เกมในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจกับเกมผจญภัยที่อิงมาแนะนำกัน อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาอัปเดตเกมสนุกทุกสัปดาห์ สามารถกดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันค่ะ ในคลิปต่อไปอิงจะหยิบเกมอะไรมาแนะนำกันต่อต้องมาดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ